เรือนจำ สถานที่ที่เอาไว้สำหรับกักขังผู้กระทำผิด และทำให้พวกเขาสำนึกตนกลับตัวกลับใจเป็นคนดี เช่นเดียวกับที่เรือนจำแห่งนี้มีชื่อว่า Eastern State ในเมืองฟิลาเดลเฟียประเทศอเมริกา ที่นี่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อกักขังตัวผู้กระทำผิด และทำให้สำนึกตนได้ แต่ก็กลับเกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้นที่นี่ และวันนี้ เราจะพาผู้คนทุกคนมาพบกับเรือนจำแห่งนี้กันครับ เรือนจำ Eastern State เนี่ย เป็นเรือนจำแรกที่ใช้ระบบการขังเดี่ยว เพราะว่าเขาเชื่อว่าจะทำให้นักโทษนั้นสำนึกผิดได้เร็วยิ่งขึ้น โดยมีการกำชับผู้คุมให้ไปตรวจเยี่ยมนักโทษวันละ3ครั้ง มีโซนสุขภัณฑ์และอาหาร3มื้อต่อวัน ซึ่งก็ฟังดูดีมากเลยใช่ไหมครับ แต่ว่ามันไม่ใช่แค่นั้นครับ เพราะว่า นักโทษทุกคนเนี่ยห้ามพูดคุยกัน จะระหว่างห้องขังหรือกับผู้คุมก็ไม่ได้ หากต้องการอ่านหนังสือเนี่ยก็จะมีเพียงพระคัมภีร์ให้อ่านเท่านั้น และ แสงสว่างในห้องนั้นก็มีเพียงจุดเดียว เป็นรูที่ถูกเจาะไว้ ซึ่งเขาเรียกมันว่า Eye of God ราวกับว่าเป็นการตีความว่าพระเจ้านั้นมองเห็นทุกการกระทำผิดในห้องขังแห่งนี้ครับ สภาพแวดล้อมของที่นี่เนี่ย ทำให้นักโทษแทนที่จะสำนึกตนได้เร็วขึ้นกว่าการทรมานหรือเฆี่ยนตี กลายเป็นว่าพวกเขาเนี่ยกลายเป็นคนวิกลจริตมากกว่าเดิม เพราะว่าความโดดเดี่ยวและไม่สามารถพูดคุยกับใครได้เลย และถ้าหากทำผิดกฎ ก็จะมีการทรมานเกิดขึ้น ว่ากันว่ามีการทรมานนักโทษที่ดังๆเนี่ย3วิธีด้วยกัน แบบแรก ก็จะมีการ เอาไอรอนแก๊กเป็นเหล็กมาครอบไว้ที่ปาก โดยมีแท่งเหล็กเนี่ยเสียบเข้าไว้ข้างใน ยึดติดกับลิ้น ทำให้ไม่สามารถพูดอะไรได้ วิธีที่2คือการมัดตัวนักโทษไว้กับเก้าอี้แน่นๆ เพื่อไม่ให้เลือดไหลเวียนและอดอาหารเป็นเวลา 2-3 วัน และวิธีที่3คือการทำโทษที่จะเกิดในช่วงหน้าหนาว ผู้คุมเนี่ย จะจับหัวของนักโทษจุ่มลงไปในน้ำเย็น และจากนั้นเขาก็จะขังนักโทษโดยตรึงไว้ที่กำแพง เพื่อให้ลมหนาวเนี่ย พัดมาโดนตัวเต็มๆ และจากการทรมานทั้ง3ที่กล่าวมาเนี่ย ทำให้มีนักโทษมากมาย เสียชีวิตจากการทรมานพวกนี้ พอมีคนเสียชีวิต ก็ย่อมมีเรื่องของวิญญาณตามมาทันที ว่ากันว่าในเซลล์บล็อกที่ 12 นั้น มีเสียงสะท้อนดังออกมา และเสียงหัวเราะ กึกก้องอยู่ทั้งคืน ทั้งผู้คุมและนักโทษก็ได้ยินเช่นเดียวกัน และก็เริ่มมาตามสูตร ตรงเซลล์บล็อกที่ 6 มีเงาสีดำปรากฏตัวขึ้น และเซลล์บล็อกที่ 4 ซึ่งว่ากันว่า หากใครโดนไปขังไว้ที่นี่ ก็จะเห็นใบหน้าของผีโผล่ขึ้นมาในห้อง ทั้งเสียงฝีเท้าในยามวิกาล เสียงกระซิบ เงาดำ ต่างพบเจอได้ในคุกแห่งนี้ ทั้งนักโทษและผู้คุมนั้นได้รายงานเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า ที่นี่เริ่มจะเฮี้ยนขึ้นทุกที และเรื่องพวกนี้ยังไม่จบแค่นั้น เพราะถึงขนาดเจ้าพ่อแห่งวงการยาเสพติดในยุคนั้นที่มีชื่อว่าอัลคาโปน เขาก็ได้พบเจอกับเรื่องแปลกประหลาดในคุกแห่งนี้เหมือนกัน ก่อนอื่นก็ต้องเล่าเลยว่าอัลคาโปนเนี่ยเป็นพ่อค้ายาที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก นั่นทำให้เขามีเส้นสายที่ดีพอที่จะอยู่ในคุกนี้ได้แค่ 8 เดือนเท่านั้น โดยในห้องขังของเขาเนี่ยก็เหมือนกับเป็นห้องสุดหรู มีภาพวาดบนฝาผนัง และเฟอร์นิเจอร์มากมาย ราวกับว่าเขาเป็นราชาในคุกแห่งนี้เลยทีเดียว แต่ว่า มีอยู่คืนหนึ่งที่ทุกคน ได้ยินเสียงกรีดร้องของอัลคาโปน พร้อมพูดชื่อว่า จิมมี่ จิมมี่ ได้โปรดอย่าเข้ามา จิมมี่ ได้โปรดออกไปไกลๆ ซึ่งไอชื่อจิมมี่ที่เขาพูดถึงเนี่ย คนก็เดากันว่าเป็นบุคคลที่มีชื่อว่าจิมมี่คลาร์กซึ่งถูกอัลคาโปนปลิดชีวิตในเหตุการณ์สังหารหมู่ที่ชิคาโก และหลังจากที่อัลคาโปนได้ออกจากคุกนี้ไป จิมมี่ก็ยังคงตามติดเขาอยู่เรื่อยๆ ถึงขั้นขนาดมีการจ้างร่างทรงมาไล่ แต่ก็ไม่ดีขึ้น จนถึงสุดท้ายที่สุดแล้วเนี่ย จิมมี่ก็ยังคงตามหลอกหลอนอัลคาโปน จนถึงบั้นปลายของชีวิตของเขาเลย และ หลังจากที่เรือนจำแห่งนี้ได้เปิดมา 142 ปี ก็ต้องปิดตัวลงในปี 1971 เพราะว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าและเครื่องจักรต่างๆเนี่ย ได้พังลง และค่าซ่อมนั้นแพงเกินกว่าที่จะซ่อมได้ทั้งหมด พวกเขาจึงเลือกที่จะชัตดาวน์เรือนจำ Eastern State แห่งนี้ครับ โดยต่อมาในปี 1994 เรือนจำแห่งนี้ก็ได้ถูกเปิดในฐานะของพิพิธภัณฑ์แห่งประวัติศาสตร์ของอเมริกา ซึ่งเป็นเรือนจำแห่งหนึ่งที่มีคุณค่ามากๆแห่งประเทศเลยครับ หลังจากที่เปิดให้ผู้คนเข้ามาเยี่ยมชมเนี่ย ก็ไม่วายที่จะเกิดเรื่องประหลาดขึ้นที่เรือนจำแห่งนี้ เพราะว่ามีคนเห็นเงาของผู้ชาย ยืนอยู่บนหอคอยสังเกตการณ์ ทั้งที่ที่นั่นน่ะไม่มีทางขึ้น เสียงหัวเราะที่ไม่มีที่มา และใน2เซลล์สุดท้ายของบล็อกที่2เนี่ย มีคนเห็นผีผู้หญิงชุดขาว ซึ่งปรากฏตัวออกมาบ่อยมากจนตั้งชื่อว่า The Soap Lady แต่ว่าเรื่องที่มีชื่อเสียงมากที่สุดก็คือ เป็นเรื่องของช่างทำกุญแจคนหนึ่ง ที่ถูกสั่งให้มาปลดบล็อกของเรือนจำที่ 4 ซึ่งถูกปิดมานานมากกว่า 140 ปี เขาเล่าว่าหลังจากที่เขาเปิดประตูบานนั้นออกมาเนี่ย เขาได้พบกับพลังงานบางอย่างพุ่งเข้ามาหาอย่างรุนแรง จนได้ทำให้เขาเนี่ยอยู่ในสภาพเหมือนโดนผีอำและขยับตัวไปไหนไม่ได้ พร้อมเห็นใบหน้าแห่งความเจ็บปวดทรมานของนักโทษอยู่ในห้องแห่งนั้น ก็ทุกวันนี้เรือนจำ Eastern State ก็ยังเปิดให้ชมอยู่นะครับ ในตอนเช้าเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการชมประวัติศาสตร์ แต่ว่ากลางคืนเนี่ยก็เหมือนกับ Ghost Tour ที่ให้ผู้คนเนี่ยเข้าไปพิสูจน์ความกล้า และลองดูว่าจะเจออะไรแบบที่ผมเล่ามาหรือเปล่า ก็หากคุณได้ไปอเมริกาเนี่ยอยากจะลองไปเที่ยวที่นี่ดูไหมล่ะครับ ก็ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผม Subscribe ให้ผมกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน แล้วเราเจอกันใหม่ในเรื่องเล่าเรื่องหน้า อยากให้ทำเรื่องอะไรเนี่ย คอมเมนต์มาได้เสมอเลยนะครับ เราจะจับเรียบเรียงและนำมาเล่าให้ฟังกันในคลิป ก็วันนี้ก็ต้องขอตัวแค่นี้แล้วก่อนครับ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัว ราตรีสวัสดิ์ทุกท่านแต่เพียงเท่านี้ครับผม